ครับ สวัสดีครับ ลูกค้าวันนี้นะครับพี่โนบิตะจะพาลูกค้านะครับมาชมรีวิวการเปรียบเทียบนะครับระหว่างเจ้าตัว Isuzu D-Max รุ่นความสูงมาตรฐานนะครับตัว Space Cab นะซึ่งวันนี้นะครับพี่โนบิตะนะครับจะมาเปรียบเทียบระหว่างตัว Space Cab 1.9 เกรด S ตัวเริ่มต้นนะครับกับเจ้าตัว Space Cab 1.9 เกรด L นะครับซึ่งทั้งสองรุ่นนี้มันมีความแตกต่างกันอย่างไร เพื่อที่จะให้ลูกค้านะครับตัดสินใจซื้อรถได้อย่างถูกต้องนะครับถ้าพร้อมแล้วนะครับ ลูกค้าก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ซื้อ Super Thanks ให้พี่โนบิตะก่อนชมคลิปด้วยนะครับ พี่โนบิตะก็ ยินดีนะครับที่จะตอบคำถามสเปครถที่แฟนคลับที่ลูกค้าสอบถามมาได้นะครับ ถ้าพร้อมแล้วนะครับ เพื่อไม่เป็นการเสียเวลาเยอะไปชมกันเลยครับ ครับผมโอเคนะครับ ที่พี่โนบิตะจะทำการเปรียบเทียบให้ลูกค้าดูนะครับ คันซ้ายมือนะครับจะเป็นตัว Space Cab 1.9 เกรด L นะครับ ราคา 713,000 บาทนะอันนี้จะคำนวณจากสีขาวให้นะครับ อันนี้ก็ที่ปรึกษาการขายนะครับ ก็ถ้าสงสัยนะครับเกี่ยวกับรถ Isuzu ก็เข้ามาสอบถามพี่เขาได้นะครับ แล้วก็ตัวนี้นะครับคันขวามือนะครับจะเป็นตัว Space Cab 1.9 เกรด S นะครับ ราคาสีขาวอยู่ที่ 650,000 บาทนะครับ ซึ่งราคานะครับจะแตกต่างกันอยู่ที่ 630,000 บาทพอดีนะครับเอาล่ะเดี๋ยวเราไปดูกันนะครับว่าทั้งสองพี่น้องคู่นี้นะครับเขามีอะไรที่แตกต่างกันอย่างไรนะครับ ให้ลูกค้าตัดสินใจซื้อรถได้อย่างถูกต้องกันนะครับ ไปดูกัน เดี๋ยวพี่โนบิตะนะครับจะเริ่มจากตัว Space Cab 1.9 เกรด S ก่อนเลยนะครับ ซึ่งเป็นตัวเริ่มต้นของเขาครับสำหรับตัวไฟหน้านะครับของ Space Cab 1.9 เกรด S นะครับจะเป็นหลอดฮาโลเจนนะครับเป็นไฟสูงกับไฟต่ำนะไฟเลี้ยวอยู่ตรงนี้ครับ ส่วน Space Cab 1.9 เกรด L นะครับก็จะมีไฟ Super Daylight นะครับแบบ Built-in Multi Functional Daylight มาให้นะครับ เป็นไฟหรี่ไฟเลี้ยวนะครับ แล้วก็ ไฟ Super Daylight ในโคมเดียวกันนะครับ ตัวหลอดไฟหน้านะครับจะเป็นหลอด LED projector นะครับ ปรับระดับสูงต่ำได้ 4 ระดับนั่นเองนะ ถัดมาครับสำหรับตัว Space Cab 1.9 เกรด S นะครับ ตัวช่องไฟตัดหมอกนะครับ ก็จะเป็นแบบ Air Curtain นะครับ ก็จะมีช่องระบายอากาศ แต่ในรุ่นเกรด S นะครับ ลูกค้าจะไม่มีไฟตัดหมอกคู่หน้าให้นะครับ ลูกค้าก็ไปติดตั้งได้นะครับกับตัวเกรด L นะครับ จะมีไฟตัดหมอกคู่หน้าแบบฮาโลเจนให้แล้วนะครับ ลูกค้าก็ไม่ต้องไปติดตั้งเพิ่มนะครับ มีให้ครับ แล้วก็ตัวกระจังหน้านะครับสำหรับตัว Space Cab 1.9 เกรด S นะครับ จะเป็นสีดำเงานะครับ พร้อมกับมีการตัดด้วยสีเทานะครับ แล้วก็โลโก้ Isuzu ชุบโครเมียมก็มีให้นะครับ แล้วก็มี ตะแกรงรังผึ้งด้านล่างด้วยครับ สำหรับตัว Spacecab 1.9 เกรด L นะครับ ตัวกระจังหน้าจะเป็นสี Silky Silver นะครับ ตัดด้วยสี Dark Grey นะครับสำหรับ 2 รุ่นนี้นะครับ เครื่องยนต์นะครับ ที่พี่โนบิตะนำมาทำการเปรียบเทียบให้ลูกค้าดูนะครับ ทั้งคู่นะครับมาพร้อมกับเครื่องยนต์ 1.9 DDI Blue Power ในยุคเจเนอเรชันที่ 2 นะครับ ให้พละกำลังสูงสุดอยู่ที่ 110 กิโลวัตต์หรือ 150 แรงม้าที่ 1,800 ถึง 2,600 รอบต่อนาทีนะครับ แรงบิดสูงสุด 350 นิวตันเมตรที่ 3,600 รอบต่อนาทีนะครับ ซึ่ง 2 พี่น้องคู่นี้นะครับ ระบบเกียร์นะครับก็จะเหมือนกันก็คือ มีให้เลือกทั้งเกียร์ธรรมดา 6 สปีดเดินหน้านะครับ กับเกียร์ออโตเมติก 6 สปีดเดินหน้านะครับ เดี๋ยวเราไปดูต่อครับ แล้วก็ระบบการสั่นสะเทือนด้านหน้าทั้งคู่นะครับ ก็มาพร้อมกับ ระบบการสั่นสะเทือนแบบอิสระปีกนก 2 ชั้น พร้อมคอยสปริงและโช้คอัพแก๊สนะครับ มาพร้อมกับเหล็กกันโคลงนะครับ เหล็กกันโคลงนี้จะช่วยเพิ่มการทรงตัวของรถนะครับ ลูกค้า แล้วก็ ถัดมานะครับ คอยสปริงนะครับ ก็เสริมความนุ่มนวลขณะขับขี่นะครับโช้คอัพแก๊สก็ช่วยลดอาการกระเดื่องของตัวรถนะครับ รัศมีวงเลี้ยวแคบสุดทั้งคู่นะครับ อยู่ที่ 6 เมตรนั่นเองนะครับครับลูกค้ายางติดรถนะครับ ถ้าเป็นเกรด S นะครับ ลูกค้ายางจะเป็นเบอร์ 215/70 15C นะครับ มาพร้อมกับล้อกระทะนะครับ แล้วก็ถ้าเป็นเกรด L นะครับ ยางติดรถที่ให้มาก็ 215/70 R16C นะครับ มาพร้อมกับล้อแม็กสีเงินดีไซน์แบบ Turbine Spiral นะครับ ระบบเบรกด้านหน้าทั้งคู่นะครับ มากับ ดิสเบรกแบบมีครีบระบายความร้อนนะครับ พร้อมคาลิเปอร์แบบลูกสูบคู่พร้อม ABS EBD BA ให้นะครับ ระบบเบรกหลังทั้งคู่นะครับ ก็จะเป็นดรัมเบรกแบบ leading trailing นั่นเองครับ ถัดมานะครับ ถ้าตัว Spacecab 1.9 เกรด S นะครับ ตัวไฟเลี้ยวนะครับ จะเป็นไฟเลี้ยวโคมสีขาวนะครับ หลอดสีส้ม แสงสีเหลืองอำพันนะ ก็จะถูกติดตั้งไว้อยู่ด้านข้างตัวรถนะครับ ถ้าเป็นเกรด L นะครับ ไฟเลี้ยวก็จะอยู่ที่บริเวณกระจกมองข้างนะครับ เป็นไฟเลี้ยวแบบ LED นะครับ กระจกมองข้างของเกรด L นะครับ ก็จะเป็นสี two tone นะครับ สีเดียวกับตัวรถกับสีดำนั่นเองครับ ก็ถ้าเป็นเกรด S นะครับ ลูกค้ากระจกมองข้างจะเป็นสีเดียวกับตัวรถครับ แล้วก็ถัดมาครับลูกค้าโลโก้ Spacecab นะครับ ในรุ่น 1.9 เกรด S นะครับ ก็จะเป็นสติกเกอร์สีเทานะครับ ถ้าเป็นเกรด L นะครับ โลโก้จะเป็นแบบโครเมียมนะครับ พิมพ์นูนแบบนี้เลยครับลูกค้า มานะครับ ตัวมือเปิดประตูนะครับ ถ้าเป็น Spacecab 1.9 เกรด S นะครับ ลูกค้าจะเป็นวัสดุสีดำนะครับเนี่ยครับ นี่ครับผม ก็ถ้าเป็นตัว Spacecab 1.9 เกรด L นะครับ มือเปิดประตูก็จะเป็นวัสดุสีเดียวกับตัวรถนะครับ นี่ครับ มาครับตัว Space Cab 1.9 เกรด S นะครับลูกค้าดูนะครับมันจะไม่มีแผงลวดไล่ฝ้ากระจกหลังให้นะครับลูกค้า ตัวนี้ไม่ต้องห่วงเรื่องการติดสติกเกอร์ครับลูกค้าติดได้เลย ก็ถัดมานะครับ ในรุ่นเกรด L นะครับ ตัว กระจกนะครับก็จะเป็นกระจกพร้อมแผงลวดไล่ฝ้ากระจกหลังให้นะครับ สำหรับด้านท้ายของตัว Space Cab 1.9 เกรด S นะครับเดี๋ยวเราไปดูกันต่อครับถ้าเป็นเกรด S นะครับมือเปิดฝากระบะท้ายจะเป็นวัสดุสีดำนะครับพร้อมกับมี Built-in Safety Camera นะครับกล้องมองภาพด้านหลังขณะถอยจอดนะครับพร้อมกับเส้นระยะแบบ lane guide นะครับมีแจ้งเตือนมุมอับด้วยนะครับ ถ้าเป็นเกรด L นะครับมือเปิดฝากระบะท้ายนะครับจะเป็นวัสดุสีเดียวกับตัวรถนะครับมี Built-in Safety Camera นะครับกล้องมองภาพขณะถอยจอดแบบ Built-in เหมือนกันนะครับสำหรับตัวไฟท้ายนะครับของตัว Space Cab 1.9 เกรด S นะครับจะเป็นแบบฮาโลเจนนะครับ ตัวนี้จะเป็นไฟหรี่นะครับไฟหรี่ไฟเบรกนะครับไฟเลี้ยวนะครับหลอดสีส้มแสงสีเหลืองพานไฟถอยหลังมีให้ครบนะครับ แล้วก็ถ้าเป็นของตัวเกรด L นะครับตัวไฟท้ายจะเป็นแบบ Triple Armor LED นะครับตัวนี้ก็จะเป็นไฟหรี่นะครับไฟหรี่เรียงกันลงมา3ชั้นเลยนะครับลูกค้าอันนี้จะเป็นไฟเลี้ยวหลอดสีส้มแสงสีเหลืองพานนะครับไฟถอยหลังมีให้เหมือนกันนะครับ ถัดมานะครับโลโก้ Isuzu D-Max นะครับถ้าเป็น Space Cab 1.9 เกรด S นะครับจะเป็นสติกเกอร์นะครับ ถ้าเป็นเกรด L นะครับจะเป็นวัสดุโครเมียมนะครับลูกค้าก็ในตัว Space Cab 1.9 เกรด S นะครับจะไม่มีกันชนท้ายให้นะครับลูกค้าก็สามารถติดตั้งเพิ่มได้เลยนะครับ ถ้าเป็นตัว Space Cab 1.9 เกรด L นะครับก็จะมีตัว กันชนท้ายให้เรียบร้อยแล้วครับผม สำหรับระบบกันสั่นสะเทือนด้านหลังของทั้งคู่นี้นะครับก็เหมือนกันนะครับก็จะเป็นแหนบซ้อน3แผ่นนะครับพร้อมโช้คอัพแก๊สนะครับตัวแหนบนะครับทั้ง2รุ่นนะครับก็จะถูกวางไว้ตำแหน่งใต้เพลาเหมือนกันนะครับแล้วก็ยางอะไหล่ของตัว Space Cab 1.9 เกรด S นะครับก็จะเป็นยางอะไหล่เบอร์ 215/70 R15 นะครับเป็นล้อกระทะเหล็กครับถ้าเป็นตัว Space Cab 1.9 เกรด L นะครับยางอะไหล่ก็จะเป็นเบอร์ 215/70 R16 ครับ ต่อเลยนะครับสำหรับกุญแจนะครับของตัว Space Cab 1.9 เกรด S นะครับจะเป็นกุญแจดอกธรรมดาแบบนี้เลยนะครับลูกค้า ไม่มีรีโมทให้นะครับและก็ถ้าเป็นของตัว Space Cab 1.9 เกรด L นะครับก็จะเป็นกุญแจรีโมทนะครับสามารถใช้กดล็อกปลดล็อกได้ครับลูกค้า เดี๋ยวตอน ต่อมานะครับพี่โนบิตะก็จะพาเรา ดูภายในห้องโดยสารกันนะครับว่าทั้งคู่นะครับมีอะไรแตกต่างกันบ้างนะครับไปดูกันครับลูกค้าสำหรับเบาะนั่งของตัว Space Cab 1.9 เกรด S นะครับจะเป็นเบาะผ้าสีดำนะครับเดินด้วยด้ายขาวนะครับลูกค้าไม่มีการเล่นลวดลายนะครับ ครับ เบาะนั่งนะครับ ของตัว Space Cab 1.9 เกรด S นะครับ ลูกค้าสามารถปรับเลื่อนเอนนะครับ ดึงเข้าออกได้นะครับ ตัวนี้จะเป็นตัว Space Cab 1.9 เกรด L นะครับ ทีนี้ลูกค้าดูเลยครับ ตัวเบาะนะครับ ตัวเบาะของตัว Space Cab 1.9 เกรด L นะครับ ก็จะเป็นเบาะผ้าลายพรีเมียมอย่างนี้นะครับ มีการเล่นลวดลายให้นะครับ เดินด้วยด้ายสีดำครับลูกค้า เบาะนั่งก็จะเหมือนกับของตัวเกรด S เลยครับลูกค้าที่สามารถปรับเลื่อนเอนดึงเข้าออกได้นะครับสำหรับบริเวณแผงข้างประตูนะครับของ Space Cab 1.9 เกรด S ครับลูกค้าก็จะเป็นวัสดุสีดำนะครับ มือเปิดประตูนะครับก็จะเป็นสีดำด้านนะครับ สวิตช์ควบคุมกระจกไฟฟ้ามีมาให้เหมือนกันนะครับ แล้วก็ที่พักแขน soft pad มีมาให้นะครับ ที่ใส่ขวดน้ำดื่ม 1.5 ลิตร ก็มีให้เหมือนกันนะครับ ลูกค้าแล้วก็ สิ่งที่แตกต่างกันนะครับก็คือลำโพงนะครับของตัว Space Cab 1.9S นะครับ ลูกค้าจะมีให้ 2 ลำโพงนะครับ แล้วก็ถ้าเป็นตัว Space Cab 1.9 เกรด L นะครับ บริเวณแผงข้างประตูนะครับ ก็จะตกแต่งด้วยคิ้วสีเงินนะครับ พร้อมกับมือเปิดประตูสีเงินอย่างนี้นะครับ ลูกค้าแล้วก็ สวิตช์ควบคุมกระจกไฟฟ้านะครับ ก็มีให้เหมือนกันนะครับ ลูกค้าแล้วก็ ที่พักแขนแบบ soft pad ก็มีให้นะครับ ที่ใส่ขวดน้ำดื่มขนาดใหญ่ 1.5 ลิตรนะครับ พร้อมช่องสอดเอกสารก็มีมาให้เหมือนกันนะครับ ลูกค้าลำโพงนะครับ รุ่นนี้ก็ให้ลำโพงมาถึง 6 ตัวนะครับ ลูกค้า สิ่งที่เพิ่มเติมขึ้นมาจากตัว Space Cab 1.9 เกรด S นะครับ ก็คือลำโพงเสียงแหลม Light Surround Sound ครับ ลูกค้าที่มีให้ครับสำหรับตัว Space Cab 1.9 เกรด L นะครับ ก็จะมีไฟส่องสว่างภายในห้องโดยสารนะครับ พร้อมไฟอ่านแผนที่ 2 ตำแหน่งครับลูกค้า แล้วก็ตัว Space Cab 1.9 เกรด S ก็มีให้นะครับ ทั้งคู่นะครับ มือจับ 1 ตำแหน่งเหมือนกัน ต่อเลยนะครับลูกค้าสำหรับตัวคอนโซลหน้านะครับ ถ้าเป็นตัว Space Cab 1.9 เกรด S นะครับ บริเวณที่วางของด้านหน้านะครับ จะไม่มีฝาปิดให้นะครับลูกค้า ถ้าเป็นตัว Space Cab 1.9 เกรด L นะครับ ลูกค้าจะมีตัวกล่องเก็บของให้ครับ นะครับ แบบมีฝาปิดนะโอเคครับ สำหรับตัวมาตรวัดทั้งคู่นะครับ ทั้งตัว Space Cab 1.9 เกรด S แล้วก็ Space Cab 1.9 เกรด L นะครับ มาตรวัดจะเป็นมาตรวัดแบบมาตรฐานเหมือนกันนะครับ มาพร้อมกับหน้าจอ MID ขนาด 3.5 นิ้วเหมือนกันนะครับ แล้วก็ตัวพวงมาลัยนะครับ ลูกค้าก็จะเป็นวัสดุยูรีเทนนะครับ พร้อมสวิตช์ควบคุมเครื่องเสียงบริเวณพวงมาลัยนะครับ ปรับระดับสูงต่ำดึงเข้าดึงออก เหมือนกันนะครับ สิ่งนี้สำหรับตัว คิ้วบริเวณคอนโซลหน้านะครับ ถ้าของตัว Space Cab 1.9 เกรด L นะครับ ก็จะมีการตกแต่งด้วยสีเงินนะครับ ถ้าเป็นตัว Space Cab 1.9 เกรด S นะครับ ลูกค้า ก็จะไม่มีการตกแต่งสีเงินให้นะครับ ลูกค้านี่คือความแตกต่างนะครับ ก็ถัดมานะครับ ตัวชุดเครื่องเสียงนะครับ ก็มาพร้อมกับหน้าจอสัมผัสขนาด 8 นิ้ว รองรับ Wireless Apple CarPlay Android Auto เหมือนกันนะครับ ลูกค้า ก็ตัวนี้นะครับด้านหน้านะครับก็จะมีจุดชาร์จแบตเตอรี่นะครับที่เป็นพอร์ต USB Type C ให้เหมือนกันนะครับ1ตำแหน่ง3แอมป์นะครับเนี่ยครับลูกค้า อันนี้เหมือนกันนะครับ ถัดมานะครับระบบปรับความเย็นนะครับก็จะเป็นระบบปรับความเย็นแบบ Full Mode เหมือนกันทั้งคู่นะครับก็จะมีปรับทิศทางนะครับปรับความแรงของพัดลมแอร์นะครับเปิดปิดน้ำยาแอร์นะครับคอมเพรสเซอร์แอร์แล้วก็ปรับความเย็นน้ำยาแอร์แล้วก็สวิตช์เลือกแหล่งลมนะครับแต่ในตัว Spacecab 1.9 เกรด S นะครับข้อได้เปรียบก็คือไม่มีสวิตช์ลวดไล่ฝ้ากระจกหลังให้นะครับลูกค้าถ้าเป็นเกรด L นะครับลูกค้าจะมีสวิตช์ลวดไล่ฝ้าให้นะครับตรงนี้ครับถัดมานะครับระบบส่งกำลังนะครับของตัว Spacecab 1.9 เกรด S และ L นะครับจะเป็นตัวเกียร์ธรรมดา6 สปีดนะครับเหมือนกันครับ แล้วก็ตัวนี้นะครับ ถ้าเป็นตัว Spacecab 1.9 เกรด L นะครับก็จะมีกล่องเก็บของด้านบนแบบมีฝาปิดให้นะครับลูกค้าเนี่ยครับ ถ้าเป็นตัว Spacecab 1.9 เกรด S นะครับลูกค้าดูนะครับมันจะไม่มีกล่องเก็บของด้านบนแบบมีฝาปิดให้นะครับก็จะเป็น ช่องว่างตรงนี้เลยครับลูกค้าสำหรับตัวกล่องเก็บของด้านล่างเหมือนกันนะครับเป็นแบบหน่วงเหมือนกันครับลูกค้า แล้วก็ถัดมานะครับ กระจกมองหลังของตัว Spacecab 1.9 เกรด S นะครับลูกค้าจะเป็นปรับด้วยมือนะครับเนี่ยครับ ปรับด้วยมือเลยนะครับ ถ้ากระจกมองหลังนะครับของตัว Spacecab 1.9 เกรด L นะครับจะมีการปรับให้นะครับลูกค้า อันนี้ครับ เห็นไหมครับ ที่บังแดดนะครับของตัว Spacecab 1.9 เกรด S นะครับลูกค้าจะไม่มีกระจกมาให้นะครับที่บังแดดคู่หน้า นะครับเนี่ยก็จะมี ที่สอดนามบัตรให้นะครับเฉพาะฝั่งผู้ขับขี่นะครับลูกค้า ถ้าเป็นตัว Spacecab 1.9 เกรด L นะครับ ก็จะมีกระจกแต่งหน้าให้2ฝั่งนะครับอันนี้พี่โนบิตะจะอ้างอิงจากฝั่งผู้ขับขี่ให้นะครับ แล้วก็มีที่สอดเอกสารให้ตัวนี้นะครับ สำหรับระบบความปลอดภัยทั้งคู่นะครับก็เหมือนกันนะครับไม่ว่าจะเป็นระบบป้องกันล้อล็อกขณะเบรก ABS ระบบช่วยกระจายแรงดันน้ำมันเบรกเพื่อให้สัมพันธ์กับน้ำหนัก EBD นะครับระบบเพิ่มแรงเบรก BA ระบบลดกำลังเครื่องยนต์เพื่อช่วยเบรก BOS สัญญาณไฟกระพริบฉุกเฉินอัตโนมัติ ESS แป้นเบรกและแกนพวงมาลัยสามารถยุบตัวได้ แอร์แบ็กคู่หน้า 2 จุด เข็มขัดยึดนิรภัยคู่หน้าแบบ ER ยึด 3 จุด พร้อมระบบดึงรั้งกลับและผ่อนแรงดึงอัตโนมัติ ระบบเตือนคาดเข็มขัดนิรภัยผู้โดยสารคู่หน้านะครับ ระบบไฟหน้า Follow Me Home กล้องมองภาพขณะถอยจอดด้านหลังแบบ Built-in นะครับนี่ก็คือสิ่งที่เหมือนกันนะครับสิ่งที่แตกต่างกันในเรื่องของระบบความปลอดภัยก็คือไฟตัดหมอกคู่หน้านะครับถ้าเป็นตัว Spacecab 1.9 เกรด S นะครับจะไม่มีไฟตัดหมอกให้นะครับแต่ถ้า เป็นตัว Spacecab 1.9 เกรด L นะครับ ก็จะมีไฟตัดหมอกให้อยู่แล้วนะครับโอเคนะครับ พี่โนบิตะก็ฝากลูกค้าครับ กดไลค์กดแชร์ซื้อ Super Thanks ให้กับพี่โนบิตะด้วยนะครับ ถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้คนอื่นดูด้วยนะครับ วันนี้พี่โนบิตะก็สรุปการเปรียบเทียบไปให้ลูกค้าดูแต่เพียงเท่านี้ครับ แล้วพบกับพี่โนบิตะใหม่โอกาสหน้า สวัสดีครับ